สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานในชื่อเรื่องว่า การประดิษฐ์แผ่นฟิล์มรับประทานได้จากพิวเร่แครอทเป็นบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อทดแทนพลาสติกค่ะ ผู้จัดทำได้แก่ นายณัฐภักดิ์ จักรีลา นางสาวกัญญารัตน์เที่ยงธรรม และนางสาวภัทรวิธานติรวัฒน์ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาได้แก่ นางสาวหนึ่งฤทัยเกียรติพิมล และนางกฤติกาบริรักษ์นารากุลค่ะ บทนำ Introduction ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันประเทศไทยมีขยะพลาสติกมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านตันต่อปี ซึ่งสามารถรีไซเคิลได้เพียง ห้าแสน ตัน ที่เหลือยังคงตกค้างในประเทศ และเป็นตัวการนำสำคัญในการทำลายทรัพยากรทางทะเล ชายฝั่ง สัตว์ทะเล และระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์โดยตรง เนื่องจากมีการค้นพบพลาสติกปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ย้อนกลับเข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร และเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ค่ะ ทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาดังกล่าว คือการเลือกใช้พลาสติกย่อยสลายได้ที่ผลิตจากวัตถุดิบมวลชีวภาพ Bio-based Biodegradable Plastic ซึ่งเราได้อ้างอิงมาจากงานวิจัยโดยกองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตร ซึ่งได้คัดเลือกวัตถุดิบมาสี่ชนิด ได้แก่ กะหล่ำปลีสีม่วง มะม่วง มะเขือเทศ และแครอท ซึ่งผลการทดลองพบว่าแครอทเป็นพืชที่เหมาะสมที่สุด ต่อการนำมาวิจัยต่อยอดเป็นแผ่นฟิล์มห่อหุ้มอาหาร เนื่องจากคุณสมบัติของแครอทที่มีสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์แต่การใช้เพียงแครอทอย่างเดียวนั้น ไม่อาจทำให้แผ่นฟิล์มมีประสิทธิภาพที่สูงเพียงพอต่อการนำไปประยุกต์ใช้ จึงจำเป็นต้องเติมสาร plasticizer คือการเติมโซเดียมแอลจิเนตเพื่อเพิ่มความแข็งแรง และเติมไซลิทอลเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นค่ะ คณะผู้จัดทำจึงสนใจที่จะศึกษาและประดิษฐ์แผ่นฟิล์มรับประทานได้จากพิวเร่แครอทเป็นบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เนื่องจากแผ่นฟิล์มมีคุณสมบัติสามารถละลายได้ดีในน้ำร้อน มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ ทำให้สามารถจมและสลายได้ไปพร้อมกับน้ำต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และปล่อยผงปรุงรสออกมาค่ะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการรูปการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์แผ่นฟิล์มจากพิวเร่แครอทแต่ละอัตราส่วน สอง เพื่อเปรียบเทียบความหนาแน่น ความทนต่อแรงดึงขาด และความสามารถในการละลายน้ำระหว่างแผ่นฟิล์มจากพิวเร่แครอทกับบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และ สาม เพื่อนำมาทดแทนบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ สมมติฐานการทดลอง การทดลองที่หนึ่ง พิวเร่แครอทสามารถขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มชีวภาพได้ทุกอัตราส่วน การทดลองที่สอง พิวเร่แครอทอัตราส่วน เจ็ดสิบต่อสามสิบ มีความหนาแน่นและทนต่อแรงดึงขาดมากที่สุด และละลายน้ำได้เร็วที่สุด การทดลองที่สาม พิวเร่แครอทความเข้มข้น ห้าสิบต่อห้าสิบ เหมาะสมกับการนำไปประดิษฐ์เป็นบรรจุภัณฑ์ห่อหุ้มผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นวิธีวิจัยนะครับ ของการทดลองที่หนึ่งเราจะทำการเตรียมแครอทนึ่งกับน้ำ ในแต่ละอัตราส่วนมีตั้งแต่แครอทนึ่งศูนย์ต่อน้ำหนึ่งร้อย สิบต่อเก้าสิบ สามสิบต่อเจ็ดสิบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เจ็ดสิบต่อสามสิบ และหนึ่งร้อยต่อศูนย์ครับ เมื่อเตรียมเสร็จเราจะนำมาปั่นรวมกันจนได้เนื้อละเอียด และกรองด้วยผ้าขาวบาง เมื่อได้แครอทปั่นทุกอัตราส่วนแล้วจะเราจะนำไปต้มบนฮอตเพลทแล้วเติมสารโซเดียมอัลจิเนต สี่จุดสามสอง กรัม และไซลิทอล ห้าจุดสี่ กรัม ในปริมาณที่เท่ากันทุกอัตราส่วน ต้มจนได้อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แล้วนำฟอยล์อลูมิเนียมมาปิดปากบีกเกอร์ แล้วต้มต่อมาอีกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที เมื่อครบตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราก็จะได้พิวเร่แครอทครับ ให้นำพิวเร่แครอทแต่ละอัตราส่วนมาแบ่งใส่จานเพาะเชื้อ อัตราส่วนละ สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อจานเพาะเชื้อหนึ่งใบ ทำอัตราส่วนละ ห้า จาน นำไปอบในตู้อบอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส แล้วทำการบันทึกมวลที่เปลี่ยนแปลงทุกๆ เก้าสิบ นาที อบให้ครบ สิบสอง ชั่วโมง และบันทึกผลการทดลอง การทดลองที่สอง นำแผ่นฟิล์มที่ได้แต่ละอัตราส่วนพิวเร่แครอทและบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทำการ หาความหนาแน่น โดยการคำนวณความหนาแน่นของแผ่นฟิล์มและบรรจุภัณฑ์ และบันทึกผลการทดลอง ทดสอบความทนต่อแรงดึงขาด โดยการนำแผ่นฟิล์มหรือบรรจุภัณฑ์มาทำการแขวนด้วยมวล และบันทึกมวลที่ทำให้แผ่นฟิล์มหรือว่าบรรจุภัณฑ์ขาดออกจากกัน และบันทึกผล และ สาม การทดสอบความสามารถในการละลายน้ำ โดยการนำแผ่นฟิล์มหรือบรรจุภัณฑ์มาทำการละลายในน้ำอุณหภูมิปกติ และน้ำอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ว่าใช้เวลาในการละลายน้ำเท่าไหร่ และบันทึกผล การทดลองที่สาม พิจารณาข้อมูลจากการทดลองที่สอง แล้วนำแผ่นฟิล์มอัตราส่วนพิวเร่แครอทนั้นมาทำการแปรรูปเพื่อบรรจุผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเพื่อทดแทนบรรจุภัณฑ์พลาสติก วิธีการผนึกแผ่นฟิล์มก็คือนำน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร มาผสมกับโซเดียมแอลจิเนต สี่จุดสามสอง กรัม และไซลิทอล ห้าจุดสี่ กรัม ลาป้ายบริเวณที่ต้องการผนึก แล้วผนึกด้วยเครื่องผนึกพลาสติก
หัวข้อถัดไปคือผลการวิจัยค่ะ การทดลองที่หนึ่ง การศึกษาคุณสมบัติ ขึ้นการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์แผ่นฟิล์มจากพิวเร่แครอทที่มีอัตราส่วนต่างกัน จากแผนภูมินี้จะเห็นว่ามวลของแผ่นฟิล์มจะลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลาในการอบ ในขั้นตอนแรกพิวเร่แครอทที่ได้มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน มีสีส้มเหมือนกับสีของแครอท และมีความหนืดแตกต่างกันตามอัตราส่วนของพิวเร่แครอทค่ะ ขณะที่เทพิวเร่แครอทของแต่ละบีเกอร์ลงในจานเพาะเชื้อ พิวเร่มีลักษณะหนืดและพบฟองอากาศขนาดเล็กทุกจานเพาะเชื้อค่ะ และเมื่อขึ้นรูปแล้วแผ่นฟิล์มทุกอัตราส่วนมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันตามอัตราส่วนค่ะ การทดลองที่สอง จากการหาค่าความหนาแน่น พบว่าอัตราส่วนของพิวเร่แครอทที่แตกต่างกันทำให้มีความหนาและความหนาแน่นที่แตกต่างกัน โดยความหนาเฉลี่ยของแผ่นฟิล์มที่วัดได้จากไมโครมิเตอร์ มีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดสามศูนย์สี่ มิลลิเมตร และจากการหาค่าความหนาและคำนวณพื้นที่ผิวของแผ่นฟิล์มทำให้สามารถคำนวณความหนาแน่นได้ ค่าความหนาแน่นที่คำนวณได้มีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกแปด ถึง หนึ่งจุดสามเจ็ดสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร การหาค่าความทนต่อแรงดึงขาด พบว่าอัตราส่วนของพิวเร่แครอทที่แตกต่างกัน มีผลทำให้มีค่าความทนต่อแรงดึงขาดที่แตกต่างกัน โดยเมื่อแผ่นฟิล์มของแต่ละอัตราส่วนได้รับมวลถึงจุดหนึ่ง แผ่นฟิล์มจะขาดออกจากกัน ค่าความทนต่อแรงดึงขาดของแผ่นฟิล์มมีค่าอยู่ที่ สิบจุดหกหนึ่ง ถึง ยี่สิบห้าจุดห้าห้า เอ็ม พี เอ ค่ะ การตรวจสอบความสามารถในการละลายน้ำ พบว่าอุณหภูมิของน้ำกลั่นมีผลต่อความสามารถในการละลายน้ำของแผ่นฟิล์มทุกอัตราส่วน คือแผ่นฟิล์มจะละลายในน้ำกลั่นอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ได้ดีกว่าในน้ำกลั่นอุณหภูมิห้อง และแผ่นฟิล์มอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ ละลายได้ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดค่ะ การทดลองที่สาม การนำมาทดแทนบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แผ่นฟิล์มที่ใช้พิวเร่แครอทอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ สามารถทดแทนบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพลาสติกได้ โดยสามารถนำมาเป็นบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยสามารถละลายในน้ำร้อนพร้อมกับลวกเส้นได้เลย เมื่อครบเวลา สามถึงสี่ นาที คนให้เข้ากัน พบว่าทั้งแผ่นฟิล์มชีวภาพและผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ สรุปและข้อเสนอแนะ การทดลองที่หนึ่ง พิวเร่แครอททุกอัตราส่วนสามารถขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มได้ การทดลองที่สอง แผ่นฟิล์มมีความหนาแน่นมากกว่าบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่มีค่าความทนต่อแรงดึงขาดที่ต่ำกว่าอยู่มาก แผ่นฟิล์มสามารถละลายในน้ำอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ได้ดีกว่าในน้ำอุณหภูมิห้อง และบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพลาสติกไม่สามารถละลายน้ำได้เลยค่ะ การทดลองที่สาม แผ่นฟิล์มที่ใช้พิวเร่แครอทอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ เหมาะสมสำหรับแปรรูปเพื่อทดแทนบรรจุภัณฑ์ผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุด หัวข้อสุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรทำด้วยอุปกรณ์ที่สะอาดและปลอดภัย สอง ไม่ควรเก็บแผ่นฟิล์มไว้ในที่ร้อนและชื้น สาม ในขั้นตอนการต้มควรควบคุมอุณหภูมิให้ดี หากอุณหภูมิสูงเกินแครอทอาจไหม้หรือเหนียวเกินไปที่จะใช้ในการขึ้นรูป สี่ ในกระบวนการทำพิวเร่ หากตั้งทิ้งไว้เกินหนึ่งคืน โดยไม่ขึ้นรูปเลยแครอทอาจเสียและส่งกลิ่นเหม็นได้ และ ห้า เมื่อเทพิวเร่ลงในจานเพาะเชื้อควรเคาะไล่ฟองอากาศให้หมดก่อนนำไปขึ้นรูปค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ